ทางซ้ายดูมวยไหม
มาดู M5702 น้ำมันหมด หมดเกลี้ยงเลยครับ
อะไรของเขา
อ้าว มาแล้วครับน้ำมัน
มาแล้ว
มาแล้วครับจะเป็นหมาหรือเป็นหมูครับ
มาแล้ว
พอเติมน้ำมันเข้าไปรถวิ่งไม่ได้ครับรถสะดุดสตาร์ทติดไหมนี่
แล้วพอ
จวดแล้วครับ
ใจไง
น้ำมันหมดเป็นแกลลอนอยู่นี่แหละ
เย็น
ตามดูดิเบ้อ
ตอนแรกอยู่นู่นเย็น
ครับ น้ำมันหมดถังแล้วแยกแล้ว น้ำมันก็เต็มทุกสาย แต่ทำไมถึงไม่ติด มันไม่แปะซึ่ง
หางานให้กูทำจริง เออ พี่นินใช้จนน้ำมันหมด
แต่น้ำมันก็มาเลยเด้
โอ้จมไปจอ
ติดเลยนะ
ขยาวโจรบ่วะ
หรือต้องไล่ลมป่ะลมเข้าป่ะ
เออสาดดูมันดิเบ้อ
เออว่ะเออมอย
ตัวนี้ไล่กลับ
บ่
อ่ะดูมาดิ
ติดแล้วครับ
นี่จ้า
ติดครับ ต้องรอรอบเครื่องดูครับว่ามันจะขึ้นไหม อ้าว ไปแล้วเหรอ ติดแล้วครับ เมื่อกี้น้ำมันหมดแยกยังไงก็ไม่ติดครับเบิ้ลไม่ขึ้น
วาวทางสปอตเฟนบอกว่า
ไม่ส่วนนะ
เออหมดเลยซ่อมไม่ใจเลย
บอก ผมว่ามันน่าจะเป็นการระบบน้ำมันน่ะคือพอมันหมดปุ๊บก็ตัดระบบ บ้านเลย ได้แล้ว แหม
ยิงไปอีกหนึ่ง
สงสัยอยากให้เจ้าของลองกินน้ำมันดูครับคันนี้
ยิงไปอีกหนึ่งได้เลยรถ โอ้ไม่ได้กินนานแล้ว
โทรศัพท์เด้อ
ฮะ
โทรศัพท์ ไป
ดูต่อ
มาดูต่อครับ
อ่านมาคุยกับใครทั้งหมด
MU5702
ถ้าจะบอกมันไม่กินน้ำมันไปจะไม่ติด2 ชั่วโมงแล้วนะนี่ ที่ประโจทย์
ไอโปมันช้า
เห็นว่า จอดตั้ง2 ชั่วโมงครับเพื่อ น้ำมันหมดน้ำมันหมดหมดถังเลยครับ แล้วก็แยกมาเต็มมาขึ้นสตาร์ทยังไงก็ไม่ติด มาดูความแรงกันต่อครับ คันนี้ใส่หางฐานของ M70 นะครับ ใส่รุ่นใหญ่เกินตัวมากเลยตัวนี้ มาดูการทำงานจะคล่องตัวเหมือน M70 ไหมมาดูกันครับ การเลาะต่อยูคาครับ ต่อยูคาใหญ่ๆครับ ดันเกี่ยวอีกกัน เอา สวัสดีครับพบกันหนึ่งศูนย์ไตหัวใจดัมซิ่งครับวันนี้มาดูกับ MU57 ครับ เลาะต่ออยู่ตัดต่ออยู่ขา เสียงนิ่มมากเลยครับ เสียงนิ่มจัด